จ้ะ
แหลมเจริญหนูก็ว่าคนเยอะนะ
จ้ะสวัสดีค่ะ วันนี้ ลาพักร้อนมาทำธุระ เรื่องซ่อมบ้านเรื่องอะไรจิปาถะเสร็จแล้วหาของกินอยากกินกุ้งเผาจ้ะ มานี่เลยจ้ะ เจ้าประจำที่เคยซื้อจ้ะ ร้านเจ๊อ้ออาหารทะเลสด ที่ น้องที่ไหนนะ ขออนุญาตถ่ายนะ
อันนี้เป็น
PMY ปะตลาด
ตลาดเก้ายอดค่ะพี่
เขาเรียกตลาดเก้ายอดเหรอแถวเนี้ยเอ้าพี่เพิ่งรู้นี่เนี่ย
ค่ะกลุ่มประมงเรือเล็กเก้ายอดค่ะ
เหรอ ตอนนี้เขาเรียก จุดประมงตลาดเก้ายอด ใช่ไหมคะ
กลุ่มประมงเรือเล็กเก้ายอดค่ะ
อะไรนะ
กลุ่มประมงเรือเล็กเก้ายอด
กลุ่มประมงเรือเล็กเก้ายอด การเดินทางก็คืออยู่เส้นหาด อยู่ PMY แล้วเลี้ยวซ้ายค่ะ มันจะมีร้านเกี่ยวกับอาหารทะเล มีกุ้ง มีหมึก มีปลา มีทุกอย่างค่ะ นี่อาหารทะเล มีหมึก มีทุกอย่างค่ะ หมึกสาย ทุกอย่าง มีร้านของฝากด้วย ของฝากอยู่ริมฝั่งนู้นค่ะ มีอาหารทะเลสด อาหารทะเลแห้งเป็นของฝากเยอะแยะหมดเลย พอดีมาซื้อกุ้งค่ะ รอเผา ซื้อแล้วก็ทำให้ด้วย ทำฟรีจ้ะ อันนี้เป็นร้านเจ๊อ้อเนี่ยค่ะ เจ๊อ้ออาหารทะเลสดนะคะ ตามนี้ค่ะ มาซื้อได้ เป็นเจ้าประจำเคยมาซื้อกินประจำค่ะ นี่มานั่งคุยกับน้องค่ะ น้องบอกว่าวันเนี้ยเอาของมาลงเพิ่งได้กินข้าวเช้ากับข้าวเที่ยง เวลาประมาณบ่าย 2 <laughs> ใช่ไหม อันนี้ภรรยาเจ้าของร้านภรรยาของเจ้าของร้านดูข้าวเที่ยงกับข้าวเช้ารวมกัน
เที่ยงรวมกัน
นี่กับคนอิสานบ้านเฮาเนี่ยจ้ะ มาหาอยู่หากินอยู่ระยอง มาเมาม้อยกัน สรุปแล้วอิสานมาหาอยู่หากินพ้อกันจ้ะ เพราะว่าเคยกลับไปอยู่อิสานแล้วมันมาจากนครพนมใช่ไหม
จ้ะ
ก็ไม่รอดเนาะ ต้องกลับมาระยองมาค้าขายหาอยู่หากินระยองเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ต้องกลับมาที่เดิม
เพราะว่ามันคล่องตัวกว่าเนาะ
ใช่ค่ะที่นี่จะคล่องตัวกว่า
หา ใช่ไหม
ที่บ้านเรา
ลองมาหมดแล้วใช่ไหม
อืมหนูลองมาหมดแล้ว
เนาะ
ไปขายของที่บ้านก็ลองมาหมดแล้วแล้วก็กลับมาอยู่ที่เดิม
กลับเหมือนเดิม เออ จริงแหละ
บ้านเราทำกิน หากินยาก
หากินยาก งานมันก็เหมือนบ้านเราก็ทำเกษตรทำนาเนาะ
ค่ะ
มันก็อย่างว่าแหละ ทำไงได้อ่ะ
นาก็ปีนึงก็จะทำครั้งเดียว
จ้ะ ก็อย่างว่าเนาะ อันนี้ถ้าเป็นทะเลก็ด้านหลัง ร้านค้าเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกหาด PMY นะ แต่ว่าแถบตรงนี้เขาเรียกว่า
กลุ่มประมง
ชุมชนกลุ่มประมง
เรือเล็กเก้ายอด
กลุ่มประมงเรือเล็กเก้ายอด คนระยองเขาจะเรียกแบบนี้ค่ะ ถ้าใครมาถามให้พูดแบบเนี้ย คนระยองจะรู้ว่ารู้หมดค่ะ กลุ่มประมง เรือเล็กเก้ายอดจ้ะ แต่ว่าคนต่างถิ่นจะไม่รู้จ้ะ <laughs> อันนี้มาซื้อได้ มีอาหารทะเลสด มีอาหารทะเลแห้งทุกสิ่งอย่างเป็นของฝาก อยู่ตรงนี้ค่ะ ส่วนใหญ่คนระยอง ก็จะมาตรงนี้ค่ะ แต่ถ้าคนนอกพื้นที่ก็สอบถามได้GPS มาเลยค่ะ เจ๊อ้ออาหารทะเลสดค่ะ
ค่ะพี่
ร้านอาหารเยอะแยะ ตอนนี้นั่งรอกุ้งเผาอยู่จ้ะ ซื้อแล้วก็เผาฟรีค่ะ
ค่ะ
ไม่มีค่าบริการค่ะ ค่าบริการฟรี
1 โลขึ้นไปบริการนึ่งย่างเผาฟรีค่ะที่นี่
อ๋อ 1 โลขึ้นไปบริการนึ่งย่างเผาฟรีค่ะ ไม่คิดค่าใช้จ่ายจ้ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แต่ถ้าเกิดเป็นน้ำจิ้มก็ซื้อต่างหาก
น้ำจิ้มก็คือจะแยกขายต่างหาก
ซื้อเพิ่ม อ๋อจ้ะ อืม
แม่ค้าก็จะหิวนะ
กินเลยค่ะ กินเลย
แม่ค้าหิว
ระหว่างนั่งรอค่ะ ก็เลยถ่ายคลิปให้ชมกันค่ะ มีหมึกสาย โอ้ มีทุกอย่างอ่ะ มีหมึกกระดอง กุ้งเนี่ย กุ้งสดๆ ปู มีทุกอย่าง แต่ถ้าคนขายก็จะเบื่อเบื่อทะเลอาหารทะเลหน่อยก็จะกินแบบนี้จะไก่ย่างส้มตำปลาย่าง <laughs> อันนี้เป็นเรื่องปกติ ถ้าเราขายทุกวันทุกวันเราจะเบื่อค่ะ <laughs> เราเจอบ่อยๆเราจะเบื่อค่ะ
ใช่
คนขายอาหารทะเลก็จะเบื่ออาหารทะเลเนาะ ก็จะกินอาหารแบบบ้านๆเรา
จะเป็นอาหาร หลักของบ้าน
อาหารหลักของบ้านคือส้มตำไก่ย่างจ้ะ
ตำไก่ย่างปลาดุก
จ้ะ
ปลาดุกย่าง
รอจ้ะรอกุ้งเผาจ้ะ ยังไม่เสร็จ เป็นอาหารเมนูอาหารเย็นวันนี้ กินไม่หมดก็เก็บไว้กินวันหลังอย่างเงี้ยค่ะ นานๆจะได้ มาเมืองระยองทีหนึ่งเราไม่ได้อยู่ในเขตอำเภอเมืองเนาะ ทำงานก็อยู่ นอกเมืองไปอีกประมาณ30 กิโล นานๆก็จะเข้ามาทีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ มาทุกวัน ได้จ้ะเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดหนึ่งจ้ะ จ้า น้ำจิ้มแยกขายใช่ไหม จ้ะน้ำจิ้มหนึ่งจ้ะซีฟู้ดจ้ะ จ้าจ้าจ้ะ
ใส่ใจทุกปัญหาสายตาในราคาไม่แพงที่เข้าถึงได้พบกันวันนี้ที่ร้านแว่นแก้ว
นี่ค่ะ จ้า นี่ค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดหนึ่งราคา20หรือ30 บาทนี่แหละค่ะไม่แน่ใจ อันนี้ก็ เป็นกุ้งเผา1 กิโลค่ะ กุ้งเผา1 กิโลค่ะ กุ้งเผาเนี่ยค่ะ1 กิโลกุ้งเผาร้อนๆ1 กิโลจ้ะ แล้วก็น้ำจิ้มเขาก็มีขายแต่เขาขายแยกต่างหากนะไม่ได้เหมารวม เพราะว่าซื้อ1 กิโลขึ้นไปเขา จะเผา จะนึ่งฟรีจ้ะแล้วแต่เราจะนึ่งหรือเผาจ้ะ บริการฟรี กุ้งแม่น้ำ หัวมันจะกิโลละ350ถ้าหัวไข่จะโล320
130
เป็นรวมแล้วเป็นเท่าไหร่จ๊ะ
จ้ะ รวมอันนี้35น้ำจิ้ม20 370 บาทแบ่ง 500ทอน 130จ้ะพี่
อ๋อ จ้ะ อันนี้พี่รบกวนเอายางรัดให้ใหม่หน่อยจ้ะที่เอาออกเมื่อกี้เปิดดู
อ๋อจ้ะเดี๋ยวน้อง
<laughs> นี่ค่ะมีหนังยางอยู่จ้ะ
มีไหมคะ
นี่ค่ะ ขอบคุณมากจ้า ขอบคุณจ้า โอเคครบกินได้แล้วไปกลับบ้านกินได้จ้า